คุณ CK ครับ เขาจะมาขายรถให้ผมครับ
อยากรู้ว่ามัน feel มันเป็นยังไง
อ่าอ่าโอเคอ่ะ
คุณแมนอยากรู้รับเท่าไหร่ครับ
คันเนี้ย
คันนี้ครับผม
ขอดูเล่มทะเบียนรถหน่อยครับ
นี่ไม่ได้ราคาที่ผมผมขายเลยผมนั่งแท็กซี่กลับบ้านแล้ววันนี้
เอาแล้ว คุณ CK มีราคาในใจฮะ
มันอยู่ในคลิปเลยเหรอไม่อยากให้
อันนี้คือ
เป็นไปได้
พอเช็คราคามาแล้วใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้คือ
มันคือใจล้วนๆเลยเมื่อกี้เนี่ย
คร่าวๆเลยใช่ไหมฮะสมมติขายเลยไหมวันนี้นั่งแท็กซี่กลับบ้านเลยไหมเอาจริงไม่เล่นนะคุณซีเค
เฮ้ยแป๊บนึง
ถ้าได้ผมซื้อเลยนะ
หรือหรือว่ากูขอราคาถูกเกินไปวะแป๊บนึงราคาคันนี้เท่าไหร่อ่ะ ผมไม่รู้อ่ะผมไม่มีราคา
อ่าเดี๋ยวผมให้ทีมงานเช็คแป๊บหนึ่ง
ดาวผม
Big partner เราอะรายใหญ่ห้าเจ้าแล้วตอนนี้
เช็คไปห้าเจ้า
ที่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 เคยเล่นเล็กซัสนะ
เออ นี่ซื้อมาเท่าไหร่คุณซีเค
หกจุดห้า
โอ้โหย
บอกแล้วอย่าซื้อรถมือหนึ่งเนี่ยอย่างโง่เหมือนไอ้เนี่ยไอ้โง่นะไอ้โง่
เออเออ
แล้วทุกคนลองจินตนาการนะ ทุกคนชอบบอกว่าซีเคอัจฉริยะโง่เนี่ยเห็นไหมโง่เนี่ยโง่แทนที่จะมาซื้อมือสองลองจินตนาการนะผมซื้อคันนี้หกล้านห้า
อืม
ถ้าผมขายให้คุณนะหรือคุณซื้อในท้องตลาดวันนี้นะ
อืม
คุณสามารถนั่งรถคันเดียวกับผมเหมือนผมเลย
อืม
That's crazy อันเนี้ยเป็นบทเรียนให้ทุกคนเลยนะ
อะไรวะเนี่ย
มันตกอ่ะ I รู้ว่าทำไมมันถึงตก เพราะโฉมใหม่แม่งออกเว้ย so อยากให้ทุกคนอ่ะ
เออ
ซื้อรถนะจำเอาไว้ เราอ่ะต้องติดตามว่ารุ่นที่เราซื้ออ่ะโฉมใหม่อ่ะมันจะออกเมื่อไหร่ แล้วเราต้องรู้ก่อนว่าโฉมใหม่มันจะเป็นยังไง ถ้าโฉมใหม่มันเปลี่ยนเยอะอะ
เออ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 
ขายก่อนที่โฉมใหม่มันเนี่ย announce อันเนี้ยอย่าอย่างโง่เหมือนนะอยากและ
อันนี้ใช่ อันนี้ใช่
by the way ถ้าคุณอยากได้คนตรวจสอบรถ คนปรึกษาเรื่องซื้อรถขายรถนะครับ FastWork มีนะจ้างคุณแมนได้ครับ อย่าไปใช้เงินมั่วซั่วกับกับรถยนต์นะครับ เขาช่วยได้